สวัสดีครับ พบเราอีกแล้วนะครับ ผมเบิร์ดเพื่อนคุณรถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆที่คุณสามารถตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับรถไซส์เล็กกันสักคันหนึ่งนะครับ เจ้ารถไซส์เล็กที่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็คือ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบสาม ครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะ Suzuki Swift คันนี้เนี่ยมันน่ารักแล้วก็มันมีออปชันอะไรมาให้บ้างนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถไซส์เล็ก เน้นมาในเรื่องของความประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว จัดอยู่ในโหมดของ Eco Car เพราะฉะนั้นเนี่ยความประหยัดมาที่หนึ่งแน่นอนนะ แต่ว่าออปชันที่ให้มาเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้ารถคันอื่นเลยนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยผมว่าเขาให้มาค่อนข้างดีด้วยนะฮะ รวมถึงการออกแบบที่ทำได้ค่อนข้างถูกใจวัยรุ่นนะฮะ เพราะว่ามันน่ารัก มันแค่เปลี่ยนแม็กจัดทรงนิดหน่อยสวยงามเลยคันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภายนอกนะครับคันนี้นะฮะ แล้วก็ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ และเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรให้นะครับ แต่บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย จัดได้เต็มนะครับ แถมไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เดี๋ยวตามไปดูครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับภายนอกของรถ Swift คันนี้นะครับว่าสวยแค่ไหนนะ ด้วยเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นไซส์เล็กแต่ว่าเขาได้ใส่สปอยเลอร์นะ ชุดแต่งมาค่อนข้างสวยเลย เข้ากับรถแล้วนะครับ ลักษณะรถเนี่ยเอาง่ายๆนะผมว่ามันก็ มาคล้ายๆกับมินินะฮะ เจ้าคันนี้นะครับก็มีล้อแม็กมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ แม็กคันนี้นะครับก็จะเป็นขอบสิบห้านะขนาดยางหนึ่งเก้าห้านะไซส์ห้าสิบห้าเนาะ ก็กำลังสวย นะครับ ขับแบบนี้ไม่กระด้างแน่นอนนะนิ่มด้วยสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆกันก่อน สีรถคันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าสวยนะฮะก็จะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนะฮะตรงฝากระโปรงก็เป็นเรื่องปกติเนาะของรถที่ว่าใช้งานทั่วไปก็จะมีสะเก็ดหินบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวยังไงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะแล้วก็ถ้าไม่ชอบจริงๆก็เราก็เก็บได้นะถ้าอยากให้ทำนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์เหมือนเดิมนะสปอยเลอร์มันรอบคันอยู่แล้วนะ ด้านท้ายนะครับมาดูด้านท้ายก็สีเดิมนะครับ ด้านท้ายก็เป็นสีเดิมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะ ผมว่ารถคันนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยนะครับ เจ้าของเดิมก็แต่งมาแบบเรียบสวยนะฮะแทบว่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับมันก็สวยอยู่แล้วล่ะนะฮะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูโครงสร้างรถกันก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีการชนมามีการตัดต่อหรือมีการทำสีอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เริ่มจากประตูก่อนนะฮะ ก็จะเป็นประตูฝั่งคนขับนะครับอ่า มาดูกันก่อน โอ้โหแน่นเลยนะครับอ่าดูนะครับ เม็ดอาร์คนะครับคมชัดนะครับอยู่ครบนะ ไม่มีการทำสีมานะครับอันนี้ ยังแน่นเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรอยน็อตนะครับรอยน็อตนะ ไล่ดูรอยน็อตว่า มีการขันมีการไขมีการทำสีเก็บมาหรือเปล่านะครับ นะครับเรามาดูอ่าสติกเกอร์นะครับยังอยู่นะครับสังเกตไม่มีการทำสีนะแปะเรียบเนียนเลย หัวน็อตต่างๆอ่าโอเคครับประตูฝั่งคนขับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ดูหลังฝั่งคนนั่งบ้างนะ อะไรดูอ๋อโอเคครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะ มันชัด โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับน็อตนะครับ น็อตประตูไม่มีการไขไม่มีการทำสีมาก่อนนะครับ ก็ยังเป็นสีเดิมนะ โอเคครับ ไล่มา เดี๋ยวเรามาดู ด้านท้ายนะ อ่ามาดูด้านท้ายนะครับ หัวน็อตนะครับ ยังสีสวยอยู่นะไม่มีร่องรอยการขันเหมือนกัน นะครับไล่ดูตะเข็บสวยงามนะ ตะเข็บต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาดูอีกข้างนะครับ อีกข้างนะครับหัวน็อตนะครับก็ไม่มีการทำสีนะ ตะเข็บรอยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมนะ สันขอบต่างๆปกติดีนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายหน่อยนะครับเปิดดูนะ โอเคนะครับก็จะเป็นชุด ของ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยานะครับตัวปั๊มลมนะครับเพราะว่าเจ้า Swift เนี่ยจะเป็นรถไซส์เล็กที่เขาไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับคันนี้ก็จะมาเป็นชุดในเรื่องของการปะยางนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจแหละว่าทำไมเขาถึงออกแบบมาอย่างนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับโครงนะครับต่างๆนะซิลิโคนซิลิโคนนี่ก็ซิลิโคนเดิมนะ อ่าโอเคสวยงามนะครับด้านท้ายไม่เคยผ่านการชนมานะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวปิด อ่ามาดูต่อนะครับประตูหลังนะครับฝั่งคนนั่ง แกะเลยโอ้ นั่นเลยนะครับอ่าเม็ดอาร์คนะครับก็ยังอยู่นะ นี่นะครับ โอเค แน่นเลยครับ อ่า เดี๋ยวดูรอยน็อตนะครับ หัวน็อตต่างๆดูก่อนเลยว่ามีรอยไขไหมนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ สันเหลี่ยมหัวน็อตต่างๆก็ยังอยู่ดีนะครับไม่มีการขันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับประตูด้านหนึ่งประตูฝั่งคนนั่งเนาะอ่ะแกะมาดู โอ้แน่น อ่านี่ครับ นะรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับก็ยังอยู่นะไม่ผ่านการทำสีมานะครับ อ่า ดูหัวน็อต โอเคครับมาดูสติกเกอร์นะครับตัวเพจนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูนะหัวน็อตต่างๆไล่ลงมาเลย อ่าทีนี้มาดูเพจนะครับเพจก็ยังอยู่ปกตินะครับ ไม่มีการทำสีนะครับยังสวยงามอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันต่อครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาจากน็อตก่อนเลยนะน็อตฝากระโปรงนะครับลองดู นะครับก็ยังสวยงามนะไม่มีรอยไขอะไรนะครับ ไล่มานะครับ พวกตรงยางซิลิโคนนะหัวโช้คต่างๆคานยังกลมอยู่นะครับ รอยยังปกติ เราไล่มาเรื่อยๆมาดูเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดรูกลมนะครับ ไม่มีการชนมานะ ไล่มาดูอีกข้างหนึ่ง นะครับ หัวน็อตนะหัวน็อตไม่มีการไขนะเลขคัสซียังสวยงามนะเลขคัสซีก็ยังคมอยู่ นะครับซิลิโคนต่างๆนะ ยังอยู่เหมือนเดิม ครับคันนี้เนี่ยการันตีได้เลยครับไม่มีการชนหน้าหรือว่าไม่มีการ ชนด้านใดก็แล้วแต่นะไม่มีแน่นอนก็ยังเป็นสีเดิมยังสวยงามอยู่ โอเคครับสรุปได้เลยโครงสร้างคันนี้ผ่านครับสวยเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดูนะว่ามันสวยแค่ไหนเนาะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกเนี่ยผ่าน ตัวสวิตช์นี้ได้เลยนะฮะโอเค โอเค ดูภายในนะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเจ้าของเดิมใช้งานมาค่อนข้างเรียกว่าสะอาดมากๆดูแลดีมากครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อนะครับ เราไปดูด้านหลังต่อนะ ด้านหลังนี้ก็ไม่ได้แคบนะผมว่านั่งสบายเลยด้วย ฐานที่รองออกมาเนี่ยค่อนข้างใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งสบายแน่นอนนะครับมันก็รองรับขาได้อย่างดีนะ ดูด้านท้ายนะครับ อืม ท้ายรถเนี่ยก็สามารถเก็บของได้ เรียกว่าก็ไม่ได้น้อยนะไม่ได้แคบนะครับเนี่ยมันสามารถใส่ของได้เยอะอยู่พอควรอีกทั้งเนี่ยเบาะหลังเนี่ยยังสามารถ พับนะฮะพับเพื่อให้วางของเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆได้นะครับ พับแนวราบไปเลยนะฮะก็โดยการที่เนี่ยเราจะดึงตรงนี้เนาะก็สามารถพับได้ทั้งสองด้านนะนี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันครับ ออปชันต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ ครับตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า Swift ตัว จี แอล คันนี้เนี่ยให้ออปชันอะไรเรามาบ้างนะครับ ที่เห็นหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ปุ่ม Start ก่อนอันดับแรกนะครับเป็นปุ่ม Start เนาะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะ ก็สะดวกสบายนะครับก็ไม่ต้อง แค่พกไว้ในกระเป๋าเราก็ใช้งานง่ายแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ โอเคพวงมาลัยเนี่ยก็ขนาด มาตรฐาน ไม่ใช่ว่ารถไซส์เล็กแล้วพวงมาลัยมันเล็กจิ๋วด้วยมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับก็ขนาดมาตรฐานเนี่ยขับสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเจ้าตัวเรือนไมล์นะคันนี้เนี่ย ก็ความร้อนนะครับวัดรอบนะครับความเร็วน้ำมันครบนะครับรวมถึงแล้วก็มีจอ display ให้ด้วยนะครับก็เป็นการสามารถตั้งได้เนาะอัตราการกินน้ำมันนะครับระยะทางเวลาคือก็สามารถเซตได้นะครับเรามาดู สังเกตนะครับไมล์คันนี้นะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับไม่ได้เรียกว่าวิ่งเยอะเลยนะครับจำนวนปีก็ถ้าใช้คันนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ปีเนาะแปดปีก็วิ่งแค่ประมาณแสนนิดๆปกติครับนะฮะเรียกว่าวิ่งน้อยด้วยซ้ำนะครับ เรามาดูนะครับเจ้าตัวคอนโซลคอนโซลกลางนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้ง ยู เอส บี นะครับ ซี ดี นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรก็ปกตินะครับ สามารถใช้งานได้ครบ นะหรือว่าลูกค้า อยากได้เป็นจอนะครับก็สามารถเปลี่ยนลงล็อกตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับมันมันค่อนข้างใหญ่ ก็ไปเปลี่ยนจอก็ได้นะจอ Android ก็บางคนเขาก็ชอบนะแต่ถามว่าตัวเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้เนี่ยหลังจากที่ลองเปิดฟังแล้วไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ผมว่าฟังค่อนข้างเพราะด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของระบบแอร์นะฮะแอร์เนี่ยก็มาตรฐานทั่วไปเนาะ ปรับ เลือกนะฮะว่าจะให้แอร์มาทางไหนอ่ะ ความอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นความแรงเนาะระดับความเย็นแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นปุ่มอยู่ก็ยังไม่ได้เป็นตัวดิจิตอลนะ มันก็สะดวกสบายเหมือนกันนะฮะเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยทุกวันนี้บางทีใช้ดิจิตอลกันก็ ปรับกันเองซะส่วนมากนะครับ ผมก็ปรับเองบางทีมันไม่ได้ใจเราอะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องวางของเล็กๆนะครับรวมถึง นั่นเกะนะครับสมุดคู่มือนะครับก็อยู่ครบนะ คันนี้เกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะ ก็ปกติทั่วไปนะครับ โอเค มาสังเกตด้านในนิดนึงนะครับด้านในเนี่ยก็จะมีเรื่องของช่องต่อ ยู เอส บี นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นช่องตัวชาร์จนะ โอเคช่องจุดบุหรี่แหละแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครจุดบุหรี่แล้วครับก็ใช้เป็นไว้ชาร์จอุปกรณ์ส่วนมากนะ โอเคครับ เสริมมาอีกนิดนึงคันนี้นี่ก็จะมีสัญญาณถอยมาให้ด้วย โอเคครับ เรียกว่าก็ ครบครัน นะแล้วก็การออกแบบของเจ้า Swift เนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะถ้าเทียบกับ รถ Eco Car ด้วยกันเนี่ยผมมองว่าเขาออกแบบ ใช้วัสดุคุณภาพได้ดีกว่า ยี่ห้ออื่นนิดนึงแหละ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แผงประตูเนี่ยก็ก็ยังเรียกว่าชิ้นเนื้องานการออกแบบก็ยังมีแบบ ลูกเล่นที่มันให้มันดูความหรูหราขึ้นนะครับ อย่างนี้ซึ่งถ้าเป็นอีโคคาร์ยี่ห้ออื่นบางทีเขาก็อาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของการออกแบบห้องโดยสารภายในนะฮะรวมถึงวัสดุต่างๆที่ใช้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของสวิตช์ข้างประตูด้านคนขับนะก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ตัว ล็อกนะครับรวมถึง control กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับรวมถึง อีกปุ่มก็จะเป็นตัวล็อก กระจก ด้านอื่นเพื่อไม่ให้เด็กกดเล่นเอาง่ายๆก็กันเด็กกดเล่นดีกว่านะฮะ ครบนะครับโอเคครับหลังจากที่เราพาชมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกนะครับโครงสร้างต่างๆภายในรถออปชั่นทุกอย่าง เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมนะจากเจ้ารถไซส์เล็กนะแต่ว่า ออปชั่นต่างๆเนี่ยมีให้เยอะพอสมควรเลยนะครับและด้วยรูปทรงนะฮะที่ออกแบบเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีแม็กมาให้แล้วนะครับสปอยเลอร์ต่างๆมีมาให้แล้ว คือมันสวยอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับเอาไปเติมน้ำมัน ขับได้เลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยนะฮะทางเต็นท์เราเนี่ยตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่และมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับคันนี้เนี่ยฮะเจ้า Swift คันนี้เนี่ยเรา ตั้งไว้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ อ่าแต่นะครับแต่ ช่วงนี้เต็นท์เรานะครับมีโปรโมชั่น มีส่วนลด ให้เลยทุกคัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือนะครับ จะเลือกนะฮะเป็นผ่อนงวดแรกต้นปีหน้าเลยนะครับ ระหว่างที่ใช้ไปเนี่ยเดี๋ยวทางเราผ่อนให้ก่อนนะครับคุณลูกค้าใช้ยาวๆไปเลยไปเริ่มผ่อนอีกทีก็คือต้นปีหน้าคุณลูกค้าเลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะครับไม่หมดเท่านั้นนะครับ อย่าลืมว่าเต็นท์เรานะครับไม่มีค่าจัดนะครับไม่มีค่าโอนนะครับประกันภัย แถมติดรถไปให้ด้วย เรียกว่าเดินมาเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับขอแค่เอกสารเนี่ยถือเอกสารเข้ามาปรึกษาเรานะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ทั้งหมดนะฮะเจ้าคันนี้นะครับ ถ้าเกิดคำนวณนะฮะ เครดิตปกติเนี่ยเราจัดฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วแถมผ่อนเนี่ยไม่ถึง ห้าพัน บาทด้วย คันนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจเลยนะครับในราคาผ่อนที่มันไม่ได้มากเลยและแถมไม่ต้องใช้เงินก้อนในการออกรถด้วยนะครับหากคุณลูกค้านะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้หรือรุ่นอื่นๆที่มีอยู่ในใจนะฮะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับเพื่อนคุณรถบ้านนะครับ นะหรือจะโทรมาเลยก็ได้ครับเบอร์นะครับศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่งนะครับ เราจะแนะนำให้เลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นไหนเดี๋ยวแนะนำให้หมดอยากได้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะบอกว่าติดตรงนั้นอยากได้ตรงนี้เดี๋ยวทุกอย่างเรามาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงเนี่ยขอความกรุณานิดนึงนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับเพราะว่าเวลามีรถใหม่เข้ามาเนี่ยคุณลูกค้าเห็นก่อนนะฮะเผื่อเจอคันที่ชอบจะได้ไม่เสียดายที่หลังนะครับยังไงเนี่ยต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ